สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการทำขนม ที่หอมกรอบอร่อยนะฮะซึ่งเดิมทีก็จะเป็นขนมพื้นเมืองดั้งเดิมของประเทศเวียดนามนะครับผมแต่ว่าก็มามีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ มีขายเป็นที่แพร่หลายที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับผม ลักษณะก็จะคล้ายๆกับแพนเค้กหรือว่าจะคล้ายๆกับเครปญี่ปุ่นที่มีขายในประเทศไทยนะครับผมโดยมีส่วนผสมของแป้งแล้วก็มีไข่ นะครับแล้วก็ มีการตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ เทเข้าไปนะครับมันก็จะมีเสียงดังชิวแบบนี้ขนมตัวนี้ก็เลยมีชื่อคำว่าบันชิวครับผม หลังจากนั้นแม่ค้าก็จะมีการใส่ถั่วงอกนะครับผสมกับ พวก หมูสับนะครับหมูสับที่ผสมแล้วนะครับใส่เข้าไปเพื่อให้มันเกิดการสุกนะครับแล้วก็มีการพับเข้ามานะครับพับเข้ามาแล้วก็ ใส่ บนใบตองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการจัด ชุดผักสดและก็น้ำจิ้มด้วยนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับราคาประมาณ สามพัน เรียวหรือประมาณ สามสิบ บาทครับผม ขนมบันชิวนี่ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับผมโดยส่วนมากก็จะทำเป็น ร้านรถเข็นสามล้อร้านมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบนี้นะครับเพราะสามารถไปไหนมาไหนได้สะดวกครับผม ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะหาชิมหาทานดูนะครับขนมบันชิวซึ่งเป็นขนม พื้นเมืองของประเทศเวียดนามแต่ว่ามาโด่งดังมีชื่อเสียงที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับผม ขนมกรอบหอมอร่อยราคาไม่แพงชุดละประมาณ สามพัน เรียวหรือประมาณ สามสิบ บาทเท่านั้นเองครับผม คำว่าบันแปลว่าขนมซึ่งเป็นภาษาเวียดนามเมื่อมีการเทแป้งลงกระทะจะมีเสียงดังแช่วขนมนี้ก็เลยชื่อว่าบันแช่ว